เออเออเออ
กินข้าวกินน้ำ
สามโมงลงเกี่ยวเขาสามโมงเช้า
แถม
ผู้เพียงแล้วเองเนาะ
แถมซักยาไปน้ำไปปั้นข้าวไปน้ำวะ
บ่ต่างเก่าอยู่นี่เนาะบ่บ่ต่างเก่า เมื่อยว่าพอได้นะพอเอาบ้านเอาเด้อ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า เปิดภาพขึ้นมาในเช้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าวันที่หนึ่ง อ่าแฮมคำหนึ่งพี่น้องเนาะเดือนหนึ่ง เอ้ยมีแต่หนึ่งกับหนึ่ง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น มื้อ งามยามดีเนาะอ่าบ่าวต้ายก เสาเฮือนเด้อเนาะพี่น้องเนาะยกเสาเฮือนย่อเสาเฮือนพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นกำลังกาเกียม อ่าสิยกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้ทางเอื้อยเพิ่นมายกให้ เนาะสบายดีเด้อเด้อเด้อ
คักเนาะมื้อนี้เนาะ
คัก
คักคัก
กับ กะบ่ค่อยฮู้ปานใดไปถามอาจารย์เพิ่นว่าคักอยู่มื้อนี้ว่าท่าน
มื้อคักแล้วมื้อนี้
เออ
จบจบ
ตะกี้ใช่ว่าเดือนเดือนสองบัดโดนโพด ใจฮ้อน
ใจฮ้อนว่ะอ่าวัยรุ่นวัยรุ่น
อ่าเพราะว่าเห็นนั่นเพิ่นนั่นเอาดินเอาหยังมาเด้ยันว่าเฮาก่อแอที่คานไว้เฮาถมเฮาหยังไว้ เจ็บหยัง
เพื่อแอลผู้ยังนี่สู้คักได้เฮือนนี่
อ่าแอลเพิ่นว่าเอาแปดสิบก็ได้เพิ่นว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นโพนขึ้นเลยเด้
แม่นี่แต่ตื่น
เออเออบ่แล้วแล้วก็ ไหลถมดินด้วยโอ้ยเพื่อสิถมพ่อนี่ก็บ่แม่นง่าย
ได้แล้ววันนี้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
<laughs> เอ๊บบาดนี้ยับ เอ๊บ ยับ
ยังอีกพักหนึ่งเด้อยังอีกพักหนึ่งเด้อค่อยลูกค่อยค่อย ดินสูงดิ
ใครใครเนี่ยแต่มันอยากแน่นแน่แล้วนี่เนาะ แต่ไปวาบลง
อย่าให้รถดับเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวมันลุกของไงวะ
เออเอา <laughs> เนาะพี่น้องมันนักพี่น้องเออหน้าสิบแปดเนาะ อ่าว่าสิ เอาแห้งคนนี่อู้บ่ไหวเด้เนาะพี่น้องนัก เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถือว่าเป็น อ่าจังไดครั้งแรกในชีวิตเด้อเนาะพี่น้องเนาะสิได้ย่อเสาเฮือนเป็นของเจ้าของพี่น้องเอ้ยเคยแต่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเคยให้เคยเฮ็ดเฮือนให้แต่คนอื่นพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เฮ็ดเฮือนเจ้าของถือว่าตื่นเต้นเนาะดีมกดีใจพี่น้องอ่า ยันแต่ อ่ารถเพิ่นนี่แหละถอยขึ้นถอยลงอยู่สิมัววาบก่อนบ่เฮง มันยังควันไฟมาใช้โอ้พุ่นเนาะปิววุ่นมา ครับ โอเคบาดนี้เจ็บ ได้บ่บาดนี้
เอาคนนี้รถ มาไปเลยแต่ว่าพี่ยังไม่เชื่อ
มัน มันเท่าเลยรถกับมันเมื่อยแล้วมันว่า
เอาเอาพี่เอาไม่มา เอา อีกสามเช้าสี่เช้าก็ได้เลย เอาจึงจึงเอาลงนี่นี่นี่นะ กระทางหัวนี่ตั้งกระทางลง
เฮาเฮาอันเอาเสาเอกมันลงมาวางก่อนก็ได้เนาะเอาให้เพิ่นมัด
เอาอันนี้ลงมาวางก่อนจังเพิ่น
เออเอาให้เพิ่นมัดเพิ่นหดก่อน เออ
ได้ได้ได้
เอาว่าไอ้ไหมห้องโอ้มีเล็กห้องอยู่
โอ้แล้วลูก
อืม ล็อกซอกแซกซับซ้อนเท่านั้น
มันจะเกิดที่ไหนวะปี
เราว่ายังไม่ได้ไปแปลงเราอะ
มันบ่อยาก
เอาเช้านี่ลงไปให้มันหนักก่อน
กี่ว่าสิประมาณเก้าโมงพู้นแล้วว่ะ
มาเช้าลีหลด
อ่า ได้รถไม่เปิดมาแต่เช้าเนาะ บ่อ่าบ่แม่นหยังดอกก็ฉันน่ะยันว่าเตรียมหันเตรียมนี่ยันว่าบ่ทันหั้นนะเพราะว่า ส่วนหลายก็เก้าโมงเก้านาทีก็ได้เนาะแปดโมง แปดโมงเก้าโมงเพิ่นมาให้กายเก้าโมง
นักเกมรถแค่ว่าเขาก็บอก
<laughs>
เจ็ดโมงใช่ไหม
อ่า
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งสิ
อืม
สร้าง กินข้าวแต่เช้าอีก กินบ่ลงยังลงมานี่
โอ้ยดิ
ก็กินกาแฟเด้เนาะ
เดี๋ยวถือถือมากินอยู่พี่ <laughs> พอดีแล้วดิอันกินตากแดดเลย
ห้าโมงกินกาแฟวันนี้
เล่งกระลาดลำบากคือว่า
<laughs>
น้อยกำลังกินข้าว ไม่ต้องกินบอกมา ติดรถไถรถไถบนน้ำมันซับโอ้ก็เห็นเส้นผักอะไรอยู่
อะไรมันมัน
โอ้ดิ่งอะไรดิ่ง
โลกแล้ว ตั้งแต่นั้นพุ่นมั้งก็ตั้ง
ดิ่งอยู่กับตารถ
ตั้งแต่ไอ้นั่นเด้ตั้งแต่ วันนั้นแต่ค่อยเติมเมื่อแต่ผลเข้าหุ่นนะ
อ่า อยู่สับลาบอยู่เนาะ อ่าสบายดีเด้อทั้งนี้เด้อ <laughs> โดยโดยโดย หมูกระจูดอยู่นี่รับเลย
รับแล้ว
โว้
หม่นค่ะอยากนอน
รับอีหลีบ่นี่
รับแล้ว
รับสี่โมงเลย
ตื่นแต่สี่
เออ
ตื่น
โมง
ตื่นแต่สี่โมง
เขาเห็นแต่งอนบนขาวๆนี่
คักบาดนี่
อยากนอนแล้วก็หม่นกระจูดเขาเลยรับแล้ว
จ้าลูกก็บ่ได้รับ
เสียงคนก็บ่ได้สนนะคะอยาก
อืม
รับง่ายได้แบบนี้เนาะ
นอนนะ
บ่เห็นเฮาน่ะให้กกว่าคือเจ็บนี่
บ่ทางตอนเว้นที่อยากใครแน่อยู่ตอนคืนพุ่น
กลางคืนอยากลังช่วงอยากนอน
อ่า
กับนอนในหมักตี
เลยถ้าแม่ได้อันกระสอบผักบุ้ง เอาน้ำหวดใส่มันจังเหี่ยว ต้มให้หมูเพิ่น
โอ้ นี่ตาบอกอันนั้นน่ะเขาเห็นอยู่อะไร
รถที่จอบ
อ่าอันนั้นเฮาน่ะเพิ่นเพิ่นให้ใช้ก่อนบ่หรือว่าเป็นย่อขึ้นก่อนบ่
ไม่หยัง
อันเรียนลานน่ะนะใช่แล้วบ่
ได้เลยได้ ได้เลย
เออ
ตั้งขึ้นก่อน
เออตั้งขึ้นก่อน
ตั้งขึ้นก่อนน้ำเที่ยงเพิ่นบ่ตรงไหน
เออ เออเออ
แม่นยังไง โอ้ได้แหละได้ โอ้อันนี้เจ้าบ่ให้เจ้าบ่ให้ขึ้นก่อน ตั้งแล้ว
ใช้ทางปาก
เออเน็บเอาเขาตั้งขึ้นแล้วเจ้าเน็บใช่ ใช่จ้ะ
อันนี้ได้บรมจะใส่ได้นี่
มัดนะแม่ของ
ใส่นี่หรือเปล่า
บ่แล้วยังแล้วเป็นนึง ตรงนี้ไม่เนาะ ไว้ที่แรกค้ำมันนะ
โอ้ไม่บ่มาเดี๋ยวไปเอาให้ผู้
เอาจะก้อนเงินก้อนคำ ก้อนเงินก้อนเงินก้อนคำได้ครบเบิด เมืองเมืองเหลือง ไหลมีความสุขกายสุขใจ แม่ตะน้องไป เอาน้ำกันโลดเจ้าสองคนเอามัดมัดมัดแล้วก็เว้าพากันเว้าเนี่ยมันดีให้ลูกให้เต้า
เป็นมือกันวันดีแล้วเป็นมือดีวันชอบมือประกอบวันงามเอา เป็นมือค่ำมือคุณ
คำมือคุณ
พูดแล้วพอดีครับ
ค่ำมือคุณสร้างลูกบุกขึ้นปรับปรุงชุ่มเย็น
คำคุณชุ่มเย็นได้บาดสั่งคุกขึ้นได้บาดนี่
หาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยได้
อยู่ดีมีแฮงได้บาดเออเงินคำเงินคูณเอา
เงินค่ำเงินคูณ
อยู่ดีมีแฮงแล้วบาด
เงินไหลนองทองไหลมา
กับ
สาธุ
เย็นให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข
เย็นเป็นสุขผู้อยู่นี่สันวันดี
มือสันวันดีมือสีวันงามแล้วมื้อนี้มาเติม เสาคำเสาคูณขึ้น เสาอีกเสาโท
ดีวันชอบมือประกอบวันงามแล้ว
บ่โต
ค่ำมือคูณ
ได้อย่าใช้ใช้ใช้มาเลย
หอมจะดิหอมหดตีน
ใช้อันน้ำได้ได้ค่ะใช้น้ำหอมได้
ไหลนองทองไหลมา
ได้ก่อน
พอแล้วหดหดหด
โหตัวนี้แหละโหขึ้นรถโหขึ้นรถ เลยจะมาโหดมาแล้วมาน้อย
จอดใส่ให้มันเงินมันคำ
เองเด้อ เป็นฝัน
ใส่ก็ใส่มันเงินมันคำ
ใส่แล้วใส่ใส่ ใส่ พันบาทพันเหรียญได้ใส่
เงินไหลนองทองไหลมา มันเงินบาทเงินเหรียญ
ใส่เต็มเฮือน มันอะไรเนาะ
โอเคใส่ไปห้าสิบนะเจ็ดสิบนะ
โอ้ ดาวมาดาวมาเด้อ
สร้างง่ายเฮ้ย ไหนจะพอ
ฝากเด้อ
จงไว้น้ำเนี่ย
ว่าจะไป
รักมาก
ไปยังอยู่ปาก
เอ
ฮัลโหล พี่อัน ขี่ขี่ลงมาใต้ก็เลี้ยวขวาเด้อ นำมา
ต่อจากเฮือนต่อจากเฮือนนี่บ่ต่อจากเฮือนใหญ่เลยบ่
เออเออต่อจากเฮือนไงขี่นำลงมา อ่า มันมีทางไงเช่น น้ำมันสี่แยกดอก สี่แยกเลี้ยวขวาเนี่ย เออเออเออ ฮัลโหล เดี๋ยวหางเสาเอก เก้าโมงเก้าเที่ยงนี่ยองแล้วนี่ เออ เออ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มาก็ เราตั้งตั้งรับ ได้
เอาเสือกออก เนาะทางบอแคนบอสลีเพิ่นก็มาเลย <laughs> ว่า
<laughs> ลูกสาวกะโอ้ตื่นแล้วบ่เฮ้ย ตะ ตื่นแล้วลูก อ้ายตื่นแล้วว่านี่
ไปดิ
<laughs> ไปดิไปลงลูกเอ้ยตะเอ เพิ่นนอนเธอแม่อุ้มโดนเติบ ให้นั่งดิ้นอยู่นำมื้อนี้ท่ะ พุ่นเนาะไปหาทางอันเบาแสนกับเบาสาลีเพิ่นว่า
เอารถยกเอาแล้วก็ขึ้นเอาธรรมดาเฮานี่นะ
สบายดีเด้อ
โดยสวัสดี
โดย พอดีมาทันเสาแรก
ไหนทันอยู่บ่
โอ้ยหากันเสาเดียว
หา
เออ
นะเสาอีกยังทันยังหลาย
กำลังเสาเดียว
ไปเครียดรถกันกว่าบ่ทันนี่
อยู่ ฮะ
ไปเครียดรถบ่
โอ้ยเนาะเพิ่นเอาเสาเอกมันก่อนว่ะ
พอดีแล้วเจ็ดโมงไป
เอ อ
บ่แบบแบบว่าสร้างแบบว่าบ่ได้เอามาไว้ด้นแบบว่าสร้าง
ก็เสาเอกขึ้น
บ่
มาเนี่ยมัน
โดย
แม่นให้เพิ่นยกให้มีแต่เฮาปั๊มเฮาครึ่งเล็กๆน้อยๆซี่นะ
โอ้ มันก็คักแน่ใช่เนาะ เกือบตายแท้ว่าตา
เนาะ อ่าเผาเปิดกล้องหน่อยอ่ะสิ
ไปไปไป
บ่ทันการเนาะ
โอ้คิดว่าจะบ่ทันบ่ เออ
ทันทันทัน
บ่ได้แนวไงเอาเก้ยเบิ่งนะพาไปเบิ่งลูกสาวอีกก่อน <laughs> พวกกินนี่เพิ่นนอนเนาะพี่น้อง อะ อุ้ย โอ้ยยิ้มงามนะกว่าอันนี้ยิ้มงามๆแน
ถูกอีกถูกอีกบัดหนึ่ง
่ เอ
โอ้ยบ่อยาก้ถูก
ยบ่อยากทุแล้วก็บ่เว้าเลย <laughs> อยากลิ้นเบิ่งเอ้อ โอ้ท่วงดูท่วงดูหลายคนแท้มื้อนี้
ใช่ลูกใช่
ท่วงดูท่วงดู ท่วงดูหลายคนแท้นี่ เออ
อ้าวอีหล่าเห็นมันว่า
เพิ่นท่วงนี่เนาะพี่น้องเพิ่นเห็นคนหลายเห็นรถเห็นนั่นนี่
อ้าว
ความท่วงความอ๋อ เสาเอกขึ้นแล้วก็เสาที่สองแล้วพี่น้อง
เออ เออขี่ลงมาฮอดเฮือนใหญ่แล้วก็ลงมาฮอดสี่แยกก็เลี้ยวขวา ขี่นำลงมาฮอดสี่แยกก็เลี้ยวขวาเด้อ เออเลี้ยวขวามาตามหลักไฟมา
เบิ่งกันไปยาวๆเนาะพี่น้องสิบห้าต้นเพื่อสิยกได้แต่ละต้น
เป็นต้นที่สองเนาะ
เป็นต้นที่สอง
บ่ได้มา
มาแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้
โดย
ให้อุ้มผู้นี่
แม่นแม่มีนาเพิ่นน่ะให้อุ้มเลยเนาะ
ไปมื้อนั้นก็ย่านเฒ่าแม่มื้อนั้นน่ะ
โดย สบายดีเนาะ
ผู้เพิ่นให้อุ้มจังให้อุ้มได้
เบิ่งเนาะทางนี้มันย้อนแสงเนาะ
ธรรมดานะ
เบิ่งดูนี่ โอ้
ว้าวนะเปิด
ยคันแม่มีนาเพิ่นนี่ยิ้มเป้ยๆบ่ลูก
มายิ้มนะมึงนะ
แม่นี่
เบะอยู่ละ
สิมาเบะใช่บ่จ๊ะ ว่าใช่มื้อนั้นยังยิ้มให้อยู่
เบะละเบะชอบใจแล้ว
เริ่มเบะติ
นะลูก
เอ้ยอุ้มนะกว่านี่ใหญ่แล้วเริ่มแพงคิงเนาะพี่น้องตอนยังน้อยนะไผอุ้มก็ไปนะเบิด
เบะอยู่นะ
อันนี้ เบะบ่
เบะอยู่
บ่ท่วงอยู่เห็ดปากจูอยู่ <laughs> ดึงผมมาแล้ว
งามนะนางเนาะ
เบิ่งนี้นี่นะเพิ่นเฮ็ดกับแม่นี่เขียวเลย นี่ยิก ยิกแล้วก็จุดเขียวคันได้ยิกหมู่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งตุ้ย <laughs> เหลื่อมตา เออ คนละเนาะ <laughs> ไอ้กิมมี่มันก็ไปไล่คุบทพออยู่ตะ ว้ายอย่าดึงผมแม่ก็ลูก ผมแม่มีหน้าก็ยุ่งโลมานี่โอ้
อยากเว่าว่า
เอ๊ะเห็ดปากโอ้ยอยู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่เพิ่นละเมอเว้าได้
นะ
รับอยู่กะบ่เพิ่นว่าบ่ว่าซั่นเอ้ยเว้าบ่อะไรนอนจะละเมอบ่
เออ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 
บ่ <laughs> ไผว่าบ่โอ้ย
ตะเช้านะไม่เชียว
เฮ็ดหน้าหยุ่งแท้สิบห้าเสา
โอ้
แล้วก็ขึ้นได้สองเสาเนาะ
ฮอดฮอดใช้ดินนะ
พู้นแหละสุดหัวพู้นแหละ
แม่นหมดได้พุ่นเนาะ
แม่นแถวอันสวนน่ะก็แม่นหมดอันตอนปลูกสวนนั่นแล้วส่งให้เบิ่งตอนนั้นเพิ่นยังอยู่ไทยอะเนาะพู้นแหละสุดหัวพู้นละ
นะ
กว้างเติบอยู่มันเป็นดินไหนาเด้
เออเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนคือกันนะ
แม่นเพื่อนเขาเจ้ามาเฮ็ดก่อน
พอดี
ญาติสร้างเพิ่นมาอยู่นี่ <laughs> สร้างเดียวกันให้อัน อันป้าหม่อมลุงยงเพิ่นมาเทคานให้ก่อน
พอดีเลยเนาะดินกว้างไหม
แม่น
ดินกว้างอยากเฮ็ดหยังก็แบบปลูกหยังก็สบายนะ
โดย ท่วงวะเอ๊ะ
ไม่ใช่ลูก แน่
คะแนนมีงบเนาะ
แม่น
พูด <laughs>
โดยสบายดี
คือว่านั่งคือว่าเห็นเพิ่นมาผู้เดียวคือว่ามื้อนี้
ให้อุ้มอีกวะ
กระตุ้นน้อยนี่ตื่นแล้วลูกบ่
ตื่นแล้วนอนไม่โดนดอก
กระตุ้นน้อยอยู่นำไผนี่อยู่นำแม่ยังนี่นะบ่ลูกฮะ
แม่แน่
แม่ยังลูกแม่ยัง
ไม่มีแน่
ฮะแม่ยังเกาะ
ว้าวนำวะ
เราดู
<laughs> เฮ้ยกันอุ้มเพิ่นบ่อยากให้อุ้ม
บ่ บอกให้เอาเด้อนี่ได้ข่อยเด้อว่าดีเด้ออยากมานํอยู่บ่นี่ฮะอยู่นำแม่ก่อนเพื่อได้
<laughs> ไปบ่ เฮ้ยคนขี้ดื้อ
อุ้มนะ
ให้อุ้มแต่ผู้อุ้มได้
เมื่อนั้นไปให้อุ้มนะ
เออ บอก
มันมามันให้อุ้มอยู่
แต่ว่าอันนั้นแล้วนี่เนาะ
หน่อย
แต่ว่าติดแล้วไป
อีหยังเนาะได้ยินสื่อแว่วๆ
อ่ะเพิ่นว่าดินเจ้าเพิ่นบ่บ่แม่น
บ่ นี่จะมาพี่
โอ้
ว่าดินไม่
จะมาพี่
ฮะ
เฒ่าว่ะเออ
ดินแม่เฒ่าเพิ่นแบ่งให้อันตั้งเฮือนตั้งศาลเนาะให้ลูกไว้สร้างสา
บ่ ค่อย ค่อยสิถามเพื่อความบ่ฮู้เด้อ เจ้ายกขึ้นแล้วนี่เจ้าสิเฮ็ดเลยบ่หรือว่าจังได
โอ้ยมีเงินเฮ็ดเลยแต่ว่าข่อยน่ะยังบ่มีงบข่อยน่ะ
มีมีจะตั้งเสาไว้
เออตั้งเสาเทคาน
ตั้งเสาเทคานไว้
เอาอันนี้คือตั้งขึ้นแล้วนี่ไผไผสิเทปูนลง
แล้วนี่คือทาง
ลุงสร้างเพิ่นนี่แล้ว
โอ้สร้าง จ้างสร้างอีกต่างหาก
เออสร้างตัวเพิ่นฮับมัน เฮ็ดนี่แล้วตั้งเสาเทคานนี่แล้ว
อ๋ออันนี้ได้ โอ้โอ้ยหลายเติบได้เนาะตั้งเสาที่ทาน
ครับ หมื่นหมื่นห้า
สร้างอะไร
ตามตามข่าวคือเขาเนาะ
ตามเสาคือเก่า หมื่นห้า
แต่ว่ามันสิบายสิสบายตอน <laughs> ตอนยกเนาะ
เออเพราะว่าเสามันใหญ่กว่าบ่อยากเที่ยงเพราะว่าถ้าเฮาหาคน
เสาใหญ่
เพราะไปนี่ไปนี่ก็โอเคนะ
มาก็
ถ้าว่าถ้าว่า
เฮายอมจ่ายเพื่อความอันสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยผู้มายกเนาะ
ถ้าว่าเฮ็ดที่ได้ เอาดีเลย
แต่มันแต่มันจะอุดแอเกินไปได้ลุงเนาะอันนี้มันเสาที่ห้ามันยังหน้าหน้าที่แปดเลย
มีแต่มีแต่ยกยกขึ้นมาเนาะ
ที่แปดสี่เมตร เอาถือว่าเพื่อสิเป็นเพื่อนเป็นชาติพี่น้องเอ้ยเบิดเบิดหลายเติบ
นี่นี่มันตั้งไว้
โอ้ย
<laughs> เพาะทงเพาะไทยใส่เลียทอแต่ตั้งเสานี่กะ
เพื่อสิปูนเต็มนี่เบิดอะไร
หึ
เออเฮ็ดให้มันหมั่นมันแก่นเนาะ ว่า เอายินดีนำเนาะ
โอ้ยขอบคุณ
ยินดีนำ
ไปเฮ็ด
ขอบใจหลายๆ
ไปเฮ็ดไปหาไปนะเนาะ
ว่าสิมาบ่ถือได้กิน บ่เคยมาจักเทื่อ
เออเจ้าเจ้าคือฮู้บ่
รู้ล่ะบ่
เออ
เพื่อ
บ่จิตเจ้าคู่ทางมา
แบบสายมั่ว
เออนาข่อยยังใครกว่านาเจ้าอยู่ข่อยแฮงลุยห้วยไปขุดกบพุ่นเนาะ
พอตาว่าเดียวขัวเด้อเดียวไปเลย
มันบ่ไกลมันออกมาซำนี้ซื่อ
หมอ
นั่นแหละที่ว่าว่าลงไปนองสะรวมบ้านก็ลงไปทางนี้แหละ
มือมือยามมือเจ้าของเพื่อนบ่อยากหรือว่าช่างยาม
ไหน
นะสอดใช้แล้ว
จังว่าเด้อ
ยามเลยหรือพ่อดิ
โอ้ย
เออ
มืออื่นมาลัดยามอีกได้ว่าหลายคนเว้ยก่อนนะ
หลายคนอยู่ได้เพิ่นคำคูณนำนี่
บอกนำแม่บอกว่าอ้าวหนึ่งอุ้ยพันสองพันสองพันผู้ไหนเนาะ ฮอดได้สองพันเพื่อ
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
เพราะว่า เพราะว่าบ่จิต
เออพูดแล้ว
เนาะคือว่าเนี่ยเฮา
มา
ประมาณสองพัน
ถ้า ถ้าเฮาเฮ็ดห้องน้อยมันก็บ่เบิดหลายเพิ่นว่าแต่นี่ห้องสอง
ตั้งใจจะมอง
สามห้องนอน
ลูกนำแน่ติ
เออ แน่นะแน่มันหาเงินบ่ได้
<laughs>
เราเราไปที่ยังไม่จบนะ
เฮ็ดเพื่อลูก
ไป
ที่สองว่าเอ้ย
อ่าเจ็ด
เดี๋ยวนี้จะเม็ด
เม็ดเจ็ดเนาะ
เจ็ดเม็ด
เจ็ด
ตัวนี้เนี่ย
สิบสองสิบสองห้าสิบ
สิบสองคูณสิบสิบสองคูณเจ็ด
เออสิบสองคูณเจ็ดจ้ะ
โอ้สิบสองคูณเจ็ดนี่ก็เท่านั้นแหละเบิดเท่านั้นแหละเนาะมาเห็นเนาะ ถือว่า
เออถ้าเฮาเฮ็ดใหญ่หลายก็มันอ่าเฮา
แต่ว่าสิบห้าคูณสิบที่ฮอดก็หมื่นแล้ว
พ่อ
ฮอดเลย
ฮอดว่า
เออ
แล้วปั่นข้าวเมื่อยหลายโหบ่แล้ว
สบายดี
ว่าเด้
เดี๋ยวนี้
คือจ่อยแฮะคือจ่อยแฮะ
อเนาะ หุ่นดี เป็น
บ่จ่อยอยู่ไหนจ่อยอยู่ไหน
ไปปั่นข้าวไปกินข้าวกินน้ำ
ว่าจ่อยเนาะ
สามโมงลงเกี่ยวข้าวสามโมงเช้า แถม
ผู้เพียงแล้วเองเนาะ
แถมซักยาไปน้ำไปปั่นข้าวไปน้ำอ่ะ
เออบ่ต่างเก่าอีหลีเนาะพอพอต่างเก่า
ได้
เมื่อยบ่พอเด้อนะพอเอาบ้านเอาเด้อ บ้านปีหน้าว่านเนี่ย
เออ ปีหน้านี่ถ้าไปเฮ็ดคือเก่าดิโอ้ยว่ะ
ต้อง
เออ
ต้องวานเอาเนาะ
บ้านเนาะบ้านเนาะ
เอาไว้
เฮาก็สิชวนพ่อว่านแหละบัดนี้ก็ได้บ่ได้แล้วมัน
เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินก็พอแล้วเฮา
เออ
เฒ่าแก่แล้วเนาะ โฮมอัน
คือเก่า
โหแฮงตัวเองก็บ่ไหวเด้
นั่นนะคือเก่าสิ
ทั้งทั้งเมื่อยเฮาแน่แล้วก็ทั้งสุขภาพเฮานำ
เบิดสิบเอ็ดล้านแปดแสน แต่จ้าง
ล้านเปิดเสือจ้างเฮ็ดเรื่องเวียกน้ำหน้านี่ได้
เออเพิ่นมัด แน่เขาแก่มานำให้แน่
บัดขายเข้ากันจัก
ขายเข้าบ่
คูณเท่าใด
ไปกับ
ใครอยู่คำเจ้าขึ้นชวนผมมาตอนนี้ปีหน้ายังสิได้ต่อหน้าบ้าน
เอาเด้อ ตอนเฮ็ดนาเรื่อยกัน จ้าง หกเจ็ดล้านจ้างคนมาขายเข้าก็ได้เจ็ดล้านเจ็ดล้านเจ็ดแสน
ท่านว่า
เจ็ดล้านเจ็ดแสนกับสิบพันบ่
เขาก็ต้อง ไปเฮาเฮ็ดได้เนาะ
นี่เขาบอกเป็นเงินจ้างเองเนาะจ้างจ้างยังไง
ปีนี้จ้างเพิ่นหกแสน
เมื่อไรได้อันว่าค่าดำ
อันนี้รวมทั้งเกี่ยวทั้งดำเหยียบเจ็ดพู้นแล้ว
น้ำดำบ่ได้บ่ได้จ้าง
ถ้าเอามาไล่อ่ะผมบ่ได้อย่างนั้น
ท่านไปได้
อ่ะเนาะ โหยบ่โหยบ่ นี่
ของเพื่อนนะ ของเพื่อนนะเพื่อนนะ
เออ
ยังไม่ได้ห้วยบ่ห้วยได้แต่ไหน
นี่แหละกำลังสิโหยนี่แหละนี่เอาจับให้แน่เจ้า เขียนเองไว้ข่อยน่ะ
เขียนดินเหรอ
จานเองเลย
จานเองเลยข่อยน่ะ โอ้โหอาจารย์เลย
โอ้โหแท้เนาะ
แล้วรวยคนเนาะรวยแฮง
รวยอย่างเดียว
มาตาจานเองเลย
จานเองเลย
โอ้ยคุณเรียแท้เนาะ
โอ้ โอ้เบิ่งเบิ่งขอเบิ่งเด้อสามี
เบิ่งรูปบ่ตาจานเองนะ
แต่ละใบมันสิบ่
โอ้ยบาดนี้แหละอันอ่า
อันนี้เปิดโซ่เนาะ
โอ้
คุณเรียแท้เนาะ
ปุ๊บแล้วสับเกิดเงินเกิดทองเกิดนะเนาะ
จานเองเลยพี่น้องเนาะ
จานใหญ่แฮงเลย
โอ้รวยรวย พี่น้องเนาะ ขอบคุณอยู่ดี
เนาะขอบคุณอยู่ดีมีแห้งซั่น
เด้ อ โดยโดย
ขอบคุณคอยสุข
เออให้ใช้อันผมชาวไว้พี่น้องเนาะ
อืม ขอบคุณอยู่ดีมีแห้ง อ่า เอา เพราะได้ก็เป็นหน้าทรงหนึ่งเลยนี่เนาะ
แต่ว่า ปั่น พูดนี่มันใส่ตอนนี้
โอ้
ตรงนั้นให้เรื่อย
อืม เอาพี่น้องเอ้ย จังไดก็คือว่าเนาะ อ่าเบิ่งซุ่มน้ำกัน วันนี้ก็ถือว่า ได้มา อยู่ที่เฮือนของบ่าวต้าสามีเพิ่น
ใช้ใบพันบ้านแห่งคำพูน
โอ้ใช่ไปบ้านเลยเหรอ
โอเคบัดนี้เอ้าขอบมุกขอบใจบ่คิดอะไร
ตัวนี้บ่ได้นี่จะไปป้อนลง
บ่
ฮะ
เสาเอกแหละ
บ่
ท้องผูตัวเดียวมันผู
อ่าปัดการของกู
อ่าโอเคปันกันปันกันเนาะอ่า
เนาะ พี่น้องเนาะ
เอา ได้พี่น้องเลย ดูว่าดีมุกดีใจ
โอ้ แม่ ฮะเนาะมาซุ่มแซวกันพี่น้องเนาะหมู่คู่มาก็ดีมุกดีใจแล้วบ่ตากับพ่อแม่เนาะมาขับมาคูนน้ำกัน เอาเพราะว่าคลิปบ่ตาเนาะมันเวลานาทีก็ยาวแล้วพี่น้องก็คือจะได้จบคลิปก่อนเด้อเนาะก็
เพื่อเพิ่นสิยกแล้วเนาะพี่น้อง
เอาอ่าขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เพิ่นแน่
โดยในขอขอบอ่าบุญขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ support กันแบบนี้ไปอันตลอดเด้อเนาะพี่น้องอย่าเฝ้าเพิ่นเฝ้าเบื่อกันได้เนาะ
โดย โดย
โดย
แล้วก็เสาเนาะนี่นั่นบ่แม่นเงินบ่าวต้าพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่นซอยที่แรกน่ะบ่าวต้าว่าสิสั่งสิบหน้าสิบห้าแต่พอดีอ้ายเพิ่นว่าจังซั่นอ้ายสิซอยเอาหน้าสิบแปดเลยน้องว่าซั่นอ้ายทอมมี่เนาะก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นพี่น้องเนาะก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหากบ่ได้อ้ายเพิ่นก็บ่มีเสามาตั้งในมื้อนี้เนาะพี่น้องในก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
เออ แม่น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  โดย
โดย
อ้าวเนาะดีใจนำบัดนี้
โดยดีใจนำตัวเอง
ดีใจนำตัวเอง เคยเฮ็ดแต่ให้หมู่พี่น้องเนาะมื้อนี้ตั้งเจ้าของบัดนี้เอาโอเคสบายดีจ้ะเนาะโดยโดยบ๊ายบาย
โดย